สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมนะครับผมฮานอยสูตร2ตัวนะครับผม2ตัวรูดนะครับผม ประจำวันที่ 22 นะครับผม สิงหาคม 2564 นะครับผมก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางนะครับผมโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับผม ก็จะไปรับชมรับฟังนะครับผมสรุปแนวทางเมื่อวานนะครับผมวันที่ 21 นะครับผม แนวทางแอดมินให้ไปที่ 6 กับ 7 นะครับผม 6 ก็จะเป็น 6 6 0 6 1 นะครับวิ่งรูดนะครับผมจะออกมาเป็นตัวกลับนะครับผมออกมาเป็น 68 86 นะครับผมแอดมินเจาะไม่เข้าก็ถือว่า ขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับ 7 มา 57 นะครับผมมาตัวกลับในรอบปกตินะครับผม มาตัวกลับในรอบปกตินะครับผม157นะครับผมแอดมินให้ไปที่ 75 นะครับผม อันนี้ก็ตามต่อเลยนะครับผม แอดมิน ให้ไปที่ 5 นะครับผมวันนี้แอดมินเด่น 5 กับ 9 นะครับผมวิ่งรูดสายวิ่งสายรูดนะครับผมแอดมินก็จะเจาะให้นะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็จะเป็น 50 51 53 58 แล้วก็ 56 นะครับผมสำหรับ 5 นะครับผมสูตรตัวเจาะให้นะครับผม สำหรับ 9 ก็จะเป็น 90 นะครับผม 91 93 96 และก็ 95 ครับผม สำหรับชุดตัวเบิ้ลนะครับผมแอดมินให้ไปที่ 88 55 และก็ 77 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวแอดมินให้ไปที่ 290 653 แล้วก็ 953 นะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับแอดมินตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม สวัสดีครับ